คือมันมีความเข้ากับหน้า เวลาแต่งหน้าคือแบบอ้าเลิศ ชอบมาก คิดถูกจริงที่ทำ รับประกันว่าตื่นนะ ตื่นไหม
อกหักเจ็บกว่านี้นะคะ กูมึนยาสลบ
สวัสดีค่ะกำลังจะไปทำจมูกนะคะ ก็อุ๊ย พี่มะเขือสวยอยู่แล้ว พี่ไปทำทำไม ใช่ค่ะ พี่สวยอยู่แล้ว อันนี้พี่ทราบดี แต่ว่าพี่ต้องการสวยขึ้น สวยไปอีก สวยแบบสวยตาย สวยแบบคนไม่คิดว่าจะมีคนสวยแบบนี้อยู่บนโลกใบนี้ด้วย เอาจริงๆมันก็มีแล้วแหละ แต่เราอยากเพิ่มมิติลี้ลับขึ้น จริงๆฉันก็ชอบหน้านี้นะ แต่ฉันชอบหน้าที่สวยกว่านี้ <laughs> จะบอกว่าการศัลยกรรมเขื่อไม่เคยทำเลยนะคะ นอกจากฉีดปากปะศัลยกรรมปะเออ ก็ฉีดปากแล้วก็รู้สึกว่า จริงๆเราก็โอเคกับหน้าเรานะ แต่ว่าถ้าสวยขึ้นแล้วใครจะปฏิเสธอะถูกปะตอนนี้กำลังเดินทางไปที่ The Art Clinic นะคะ คือจมูกที่เขื่อจะทำตรงนี้เป็นจมูกแบบโอเพนนะคะ คือจะเปิดโครงสร้างจมูกก็คือใช้กระดูกหลังหูเนี่ยมาต่อ คือแบบ กอเทคจะจะมีแค่ตรงนี้เท่านั้น แล้วหมอจะเก็บฮัมให้ด้วย คือมันดีตรงนี้ คือฉันไม่ชอบจมูกที่ไม่มีฮัม ฉันรู้สึกมีกำลังใจ แกไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อน เคยดูแต่ในหนัง พี่รับประกันว่าตื่นนะ ตื่นไหม
ไม่มีใครไม่ตื่นจ้าตื่นทุกคนอ่ะขยับตัวลงข้างล่างนิดนึงนะคะ
ตื่นค่ะ แต่ถ้าไม่สลบยินดีคืนเงินค่ะ ไม่ใช่แบบว่าสสลบแน่นอนแต่ไม่รับประกันต้องตื่น
เจ็บ แต่ว่าอกหักเจ็บกว่านี้นะคะ อันนี้เจ็บแล้วสวยขึ้น แต่อกหัก เจ็บแล้ว ต้องไปกินเหล้า <laughs> มัวเหี้ยกูมึนยาสลบ
อันนี้มันจะมีเลือดซึมออกมานะคะ คนไข้ไม่ต้องไปสนใจมันนะ
แรงมาก วัน วันแรกของการทำจมูกนะคะ ไม่มีเขียว ไม่มีบวม ไม่มีใดๆ มีแต่เลือดนะคะ กลัวจะรุนแรงเกินไปนะ วันที่สองเริ่มบวมแล้วนะคะ เริ่มเห็นแล้ว รู้เช่นเห็นชาติ นี่ นี่ สภาพ กูจะไม่ทำอะไรอีกแล้วสภาพเราจะไม่ไหวแค่ไหนเราก็ต้องทำงานนะคะ เดี๋ยวเผื่อจะไปแพ็คของเพื่อส่งให้ลูกค้านะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาสั่งของกันนะคะ ช่วงนี้เขือก็ไม่ได้ทำงานแล้วก็ไม่มีรายได้เลยเลย จริงๆแล้วมันไม่มีใครรู้ด้วยว่าเขือทำจมูกตอนเนี้ยก็เขือไม่ได้บอกใคร <laughs> ไม่มีผัวก็อย่างเงี้ยแหละค่ะ อีต้องพอหากินด้วยตัวเองนะคะ เฮ้ยหน้าอย่างนี้ก็น่ารักดีเหมือนกันนะเนี่ย หน้าบวมๆอย่างเงี้ย ดูเหมือนแบบหน้าเด็ก <laughs> เอาตรงๆนะอีดอกกลัวแอบโป๊ะกลัวโป๊ะกลัวไม่สวยมากตอนเนี้ย ไม่รู้ว่าเป็นความกังวลมันเป็นความจิตประสาทหลอนของเราเองอะแต่ถามทุกคนเลยไลน์ถามเพื่อนทุกคนว่ามึงกูจะสวยว่ากูจะสวยว่าเพื่อให้การ confirm กับเพื่อนว่ามึงจะต้องสวยแน่นอนมึงจะต้องสวยเชื่อกูมึงจะต้องสวยสิ่งที่กูอยากได้ยินคือคำนี้แล้วเดี๋ยววันนี้จะไปถอดเฝือก วันนี้ก็ทำมาประมาณสี่วันนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราจะมาออกเฝือกนะคะ ก็คือการเอาเฝือกออกนะคะ จริงๆไม่อยากเอาออกเลยอะ <laughs> น้องอยู่กับเราประมาณสี่วันนะคะ วันนี้จะมาเอาออกแล้ว แล้วก็เอานี่ด้วยออกด้วย หนูจะได้สระผมแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ เดี๋ยวติดกันน้ำให้
แล้วแล้วฉันก็จะได้สระผม
สระผมสระที่ร้านนะคะสระเสร็จแล้วก็แกะเอากันน้ำออก แล้วก็ทำแผลนะ
มันมีความมีเขาความสวยอ่ะเออตอนเนี้ยมีเขาความสวยอ่ะเออเออยังไงยก ชอบ เฮ้ย กูว่าสวย กูว่าสวยแต่ตอนเนี้ยขยับอะไรไม่ได้เลยอันนี้ก็คือเหมือนวันที่ห้าหรือหกวะเออขยับ ปากไม่ได้เลยอ่ะจะดูตลกคือกูต้องกดพอสเลยห้ามขำใดๆเลยห้ามมีเพื่อนตลกอยู่ในแอเรียนี้อีพวกตลกอีพวกขำๆกูบล็อกหมดไว้รอทำหน้าเสร็จแล้วเราค่อยปฏิสัมพันธ์กันใหม่มันยังมีความเป็นจมูกเราอยู่มันไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปซะเลยซะทีเดียวลองรู้สึกว่ายังเห็นความเป็นเราอยู่ในเวอร์ชั่นที่โด่งขึ้นแล้วรอดูกันแล้วกันนะคะตอนต่อไปหนึ่งอาทิตย์แล้วกับการทำรังดุงนะคะ ก็ยังมีความรวมบูมอยู่ กูจะพูดสารูทำไมคือขยับไม่ได้เหมือนเดิมนะคะ บวมอยู่ทุกอย่างขอให้มันยุบลง เยอะๆ เพราะว่าเราไม่อยาก ไม่ให้มันโด่งมากหาเรื่องเจ็บตัวหาเรื่องแดกข้าวยากหาเรื่องไปโรงพยาบาลบ่อยหาเรื่องอีดอกนอนหมอนสูงนะคะคนที่ทำตั้งคือหาเรื่อง <laughs> หาเรื่องก็ไม่รู้ว่าไอ้เรื่องที่เราหาเนี่ยมันจะคุ้มค่ากับ ดั้งใหม่หรือเปล่าเดี๋ยวดูกันแต่ถ้าอีดอกมันออกมาสวยอันนี้ก็คือแบบ คุ้มทันทีรู้สึกว่าสิ่งที่เราทำไปทั้งหมดคือแบบ นี่แหละความอดทนของฉัน อย่าเยอะ ลงอีสัตว์ลงอีกมึงจะเชิดไปไหนมึงเป็นเพชรผักวลาเหรออีดอก เชิดเชิดมึงรู้จักไหมคำว่าเชิดอะ วันนี้วันที่เก้าวันนี้ฉันรู้สึกว่าฉันเริ่มเล็งเห็นความสวยของตัวเองมากขึ้นอะ ไม่รู้ดิเรารู้สึกว่ามันมีเขาความสวยที่จะสวยขึ้นจริงๆนี่คือยังไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะอีดอกขยับไม่ได้นะตรงนี้ขยับไม่ได้
ที่วันนี้วันที่สิบเก้าแล้วป่ะ ไม่โป๊ะใครจะรู้ว่าทำดังแต่หน้ามันมาก <laughs> คือความหงุดหงิดของมันคือมันเหมือนจะหายแล้วแต่มันยังไม่หายเพราะว่าปากขยับไม่ได้ คือเนี่ยขยับไม่ได้เลยต้องพูดแล้วขยับปากล่างอย่างเดียว <laughs> ตลกอ่ะ สี่เดือนค่ะ คือมีแต่คนแบบพี่มะเขือทำจมูกที่ไหนหนูคือจมูกทรงพี่ทรงอะไรคือโอ้โห พี่บอกพี่เอาคลิปคลิปเก่าให้ดูเลยนะนี่เคยพี่เคยตอบคำถามไว้แล้วอะไรยังไงมึงกูไหว้เลยอย่ายุบไปกว่านี้อีก เพราะมันจะธรรมชาติไปแล้วคือมันมีความเข้ากับหน้าเวลาแต่งหน้าคือแบบอ้าเลิศเออมีมุมมีสันมีโคมมีดอกเวลาแบบหันโค้งหันข้างถ่ายคลิปอะไรอย่างเงี้ยดูมีความน่ามองมากขึ้นเอออันนี้คือที่รู้สึกนะ อืม ดูดิหมอคือทำอะไรดีขนาดนั้นแล้วแล้วมันยุบเร็วมากคือแต่ก่อนนะแบบหมอคะมันจะโป๊ะไหมคะหนูกลัวโป๊ะมากเลยค่ะตอนนี้กูสวดมนต์ทุกวันอย่าให้ดั้งยุบอีกนี่หน้าสดเลยคือบางทีก็งงเหมือนกันว่าทำศัลยกรรมคือจะต้องมีแบบว่า before after ใช่ไหมแล้วคือ before คือหน้าที่ยังไม่ทำคือหน้าสดสดเหี้ยนๆแล้วคือ after จะให้แต่งหน้าเต็มแล้วไปถ่ายเทียบคู่กับ before อีดอก อะไรก่อนถ้าจะ before after มึงก็ต้องเอาหน้าสดหน้าสดปะกันเลยดิอันนี้คือเป็นความคิดของพี่นะพี่จะไม่ค่อยได้แบบ เอามึงแต่งหน้ามึงก็สวยขึ้นอยู่แล้วเห็นได้ชัดอันนี้คือปะไปเลยค่ะ before after เป็นยังไงนี่เอาให้เห็นเอาให้หน้าสดก็รอดอ่ะอ่ะเวลาทำศัลยกรรมคือเอาให้หน้าสดก็รอดเอาให้หน้าสดก็มั่นใจแต่พี่เป็นคนที่แบบเออมั่นกระโหลกในทุกๆหน้าอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วยิ่งมีดั้งขึ้นมาเพราะรู้สึกว่า กูยิ่งมั่นเข้าไปอีกอะมึงเข้าใจปะเออนี่เลยนะจุดๆนี้นี่เลย ดีเวอร์อะ คือแบบชอบมากคิดถูกจริงที่ทำสวยก็คือสวยเป็นการสวยแบบเชิงประจักษ์สวยแบบไม่ได้หลอกตัวเองไม่ได้หลอกใครให้มาเชื่อสวยจริงนี่ก็คือคนที่ดูแลเรานะคะตอนที่แบบ เป็น ตอนทำดั้งเนยเป็นไงมั่งตอนนั้นที่กูทำดั้ง
มึงทรมานมาก
ทรมาน
มึงบอกว่ามึงไม่อยากทำแล้ว เจ็บไม่ไหวกูไม่น่าทำเลย
อ่ะ
กูสาบานว่ากูจะไม่ทำอะไรอีกแล้วในชีวิต
ตอนนี้คืออีดอกภูมิใจมากในการทำดั้งและรู้สึกว่าคิดถูกมากๆจริงอีดอก
อืม แต่มีแต่คนชมก็ดีนะ
เออ มีแต่คนชมแบบทุกคนคือถามกันเข้ามาล้นหลามว่าพี่มะเขือทำดั้งที่ไหนทำดั้งที่ไหนทำไมมันเข้ากับหน้าขนาดนี้ ต้องบอกเลยว่าหนึ่งเลยเราเป็นคนสวย สวยเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว แล้วพอได้ดั้งที่แบบมีรูปที่มันแบบ เสริมเข้าไปอีกอะมึงเข้าใจป่ะคือหมอกิฟเสริมให้อีก มันก็เลยแบบสวยเวอร์อะนี่ นี่ สวยแปลว่าสวย อืมสำหรับวิดีโอนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่ติดตามกันมาถึงตอนจบนะคะ แต่ว่าดั้งเรายังไม่จบแค่นี้นะคะ เพราะว่ามันจะเข้าที่จริงๆภายในหกถึงหนึ่งปีเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันขอให้ไม่ยุบอีกแล้วกัน เนาะพอแล้วนะ ยุบอีกคือกูกูเจ็บตัวฟรีแล้วนะอีดอก <laughs> บ๊ายบาย เนยบ๊ายบายเพื่อนดิ